สบายดีพี่น้องสบายดีสุผู้สุคนเนาะพบกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็เปิดมาก็อยู่กับห้องน้ำเอ้า เข้ามาอันนั้นบ่บ่แม่นพี่น้องมื้อนี้ซักผ้าเนาะ มาซักผ้า ที่แท้ตู้ก็มีแต่ว่า เขยหล่าซักบ่เป็น <laughs> ซักเป็นแต่ซักมือ ก็เลยสิซักผ้าเนาะ ผ้าเรา มีเสื้อมีส้งมีผ้าห่ม รวมกันเลย แช่ไว้แล้วก็สิเอามายองอยู่พี้กะละมังตัวนี้สิเป็น ผงซักผ้าเนาะ เราสิยองตัวนี้ก่อนยองแล้วแล้วก็ค่อย แช่ปรับผ้านุ่มเนาะพี่น้อง มาเลยพี่น้องซักเลย ยามพัดยามหนาวซักผ้าก็อยากเย็นเย็นแหน่ อยากเย็นเย็นแหน่หน่อยหนึ่งพี่น้อง ลองซักมือเบิ่งเครื่องก็มีแต่ว่า ซักบ่เป็นเรื่องของเรื่องคือซักบ่เป็น ก็เลยต้องซักมือ มาเบิ่งกันสิผ่านหรือบ่ผ่าน การซักผ้าของเขยหล่า ข้อดีของการซักผ้า อย่างหนึ่งก็คือได้ออกกำลังกาย อย่างที่สองก็คือผ้าสะอาด อย่างสำคัญที่สุดพี่น้อง ก็คือ มือเรานี่ก็สิสะอาดคือกัน มือเรานี่ก็สิสะอาดข้อดีที่สุด ก็คือมือสะอาดเนาะ เพราะฉะนั้นพ่อบ้าน ซุผู้ซุคน คันอยากอันนั้นต้องซักผ้าได้ออกกำลังกายมือก็เกลี้ยงงาม เสื้อผ้านี่ จักสิเกลี้ยงบ่เกลี้ยง บ่เป็นหยัง น้องสลาเพิ่นติดธุระ ก็เลยเขยหล่าให้ซักเอง ปกติบ่เคยได้ซักเลย วันนี้ก็เลยได้ซัก มันสิแล้วบ่นี่ คือหลาย <laughs> มีแต่สิจุ่มลงแล้วก็ เอายับผ้าห่มใส่แล้วก็คะแนนนี่ หลายเกินแล้ว ตอนใส่แล้วคือว่าน้อย มาตอนซักแล้วคือว่าหลาย คือว่าอยากมีฟองเนาะ เทลงไปเลย เป็นตาผ่านอยู่บ่พี่น้อง วิธีซักผ้าของเขยหล่านี่มันผ่านอยู่บ่ เอาออกบาดนี้ สิได้ไล่เลย โตผู้ซักแล้ว หาสายบ่บ่เห็นเนาะ เลยเนาะ สายไปไสแล้ว มันแป๊บนึงพี่น้อง ได้ สายมาเรียบร้อยพี่น้องเป่งใส่เลย ไล่ไปเลยตัวซักแล้ว มันจังบ่เสียเวลา ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ส่งเสื้อ ผ้าห่มซักใส่กันเลย บ่มีแยกสีอีก สีใดก็ จัดไปเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีคำว่าแยกสีนั้นสีนี้ ออกกำลังกายยามเช้าๆ เจอของยักษ์แบบ ส่งวอร์ม คือว่าเราก็ซื้อมานุ่งเทื่อเดียวซักเลย มีหยังในถุง โอ้ ไฟเสียบ อันตรายเลย แดดขนาดมื้อนี้ ไปผู้เกี่ยวข้าวก็ฮ้าย บ่แห้ง ของเราก็อีกสองสามมื้อก็สิได้เกี่ยวเป็นรอบสุดท้ายของปีนี้ มันกำลัง สุก แต่ว่าไร่บ่สุกก็มีก็เลยสิท่าให้มันสุกพร้อมกันเนาะ จั่งสิเกี่ยว เริ่ม เริ่มเมื่อยแขนแล้ว โอ้ นานแล้วอีหลีพี่น้องเอ้ย จุ่มเอาซะบ่เนาะ จุ่มปึ๊บจุ่มปึ๊บเอาซะบ่ โอ้ ไก่ ไก่ ฮ้องแซวๆ หลังจากไล่แล้วเนาะ ไล่ผงซักฟอกออกเรียบร้อย เอาก็หอมใส่ กองใหญ่ปานนี้เฮาบ่ลีลา ใส่หมดเลย ใส่หมดเลย ออกขยุใส่หมดเลย ใส่หลายๆมันจะหอมหลาย หมดเลย ใส่เยอะหอมเยอะเพิ่นว่า เอาลงไปเลย ลงไปให้หมดเลย ปะไว้จัก สามสิบนาทีจั่งตากพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันตอนตากผ้าเนาะ ตากแล้วเรียบร้อยพี่น้อง มีข้างนั้นพร้อมมีข้างนี้พร้อมเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ช่องเขยหล่าพ้อกันคลิปหน้าสบายดี